เมื่อคืนวันที่ 22 กันยายน 2025 เป็นค่ำคืนแห่งฟุตบอลที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความตื่นเต้นและเสียงเฮจากแฟนบอลทั่วทุกมุมโลก เพราะแต่ละลีกใหญ่ในยุโรปต่างมีโปรแกรมนัดสำคัญที่ลงสนามพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก อังกฤษ ลาลีกา สเปน กัลโช่ เซเรียอา อิตาลี ลีกเอิง ฝรั่งเศส บุนเดสลีกา เยอรมนี เอเรอดีวีซี เนเธอร์แลนด์ รวมถึงฟุตบอลไทยลีกที่เข้มข้นไม่แพ้กันทำให้ค่ำคืนนี้กลายเป็นเหมือนเทศกาลแห่งการชมฟุตบอล ที่คอบอลต้องเปิดหลายหน้าจอเพื่อติดตามผลการแข่งขันกันอย่างใจจดใจจ่อ เริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมมากที่สุดในโลก คู่ใหญ่ที่ทุกสายตาจับจ้องคือการเจอกันของสองทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเกมนี้แฟนบอลต่างคาดหวังการดวลแท็กติกสุดมันระหว่างสองกุนซือ และก็ไม่ทำให้ผิดหวังตั้งแต่ต้นเกม ซิตี้เปิดเกมบุกใส่อย่างดุดันส่วนลิเวอร์พูลก็ไม่ยอมถอยตั้งรับแล้วโต้กลับเร็วเกมแลกหมัดกันอย่างเมามันตลอด 90 นาทีจบเกมด้วยผลเสมอที่ทำให้ทั้งสองทีมยังคงเบียดแย่งตำแหน่งหัวตารางต่อไป นอกจากนี้ยังมีเกมที่อาร์เซนอลลงสนามพบกับเชลซี ซึ่งถือเป็นลอนดอนดาร์บี้สุดเดือด เกมนี้เต็มไปด้วยจังหวะปะทะและใบเหลืองที่ออกมาอย่างต่อเนื่องก่อนที่อาร์เซนอลจะอาศัยความเฉียบคมในช่วงท้ายเกมเฉือนชนะไปได้ ทำให้แฟนปืนใหญ่เฮสนั่นสนามเอมิเรตส์ ข้ามไปที่สเปนลาลีกาเกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการลงสนามของเรอัล มาดริดที่ต้องบุกไปเยือนเซบีย่าเกมนี้ราชันชุดขาวยังคงแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง แม้ว่าจะต้องเจอเสียงเชียร์กดดันจากแฟนเจ้าถิ่น แต่ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของกองหน้าตัวเก่งที่กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มทำให้พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะกลับออกมาได้อีกครั้ง และยังคงยึดตำแหน่งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น ส่วนบาร์เซโลนาก็ไม่น้อยหน้าเปิดบ้านถล่มคู่แข่งแบบขาดลอยเกมนี้ดาวรุ่งหลายคนโชว์ฟอร์มเด่น สร้างความหวังให้กับแฟนบอลว่าทีมกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่แข็งแกร่งอีกครั้ง ด้านแอตเลติโกมาดริดก็ทำผลงานได้ตามมาตรฐานเก็บ 3 คะแนนในบ้านได้อย่างสวยงาม ที่อิตาลีกัลโช่เซเรียอาเกมใหญ่ประจำคืนคือการเจอกันของยูเวนตุสและเอซีมิลานซึ่งถือเป็นบิ๊กแมตช์ที่แฟนบอลทั้งโลกจับตามอง เกมนี้เต็มไปด้วยแท็กติกที่เข้มข้น ทั้งสองทีมเล่นกันอย่างรัดกุมและพยายามหาช่องโจมตีอยู่ตลอดเวลา ยูเวนตุสได้เปรียบในช่วงครึ่งแรกจากการขึ้นนำไปก่อน แต่เอซีมิลานไม่ยอมแพ้ไล่กดดันจนตีเสมอได้สำเร็จในครึ่งหลังจบเกมแบ่งแต้มกันไปอย่างสุดมัน ส่วนอินเตอร์มิลานก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังเดินหน้าบุกถล่มคู่แข่งเก็บ 3 แต้มได้ตามเป้าทำให้สถานการณ์ในกลุ่มหัวตารางยังคงดูเดือดและน่าติดตามต่อไป ที่ฝรั่งเศสลีกเอิงความสนใจยังคงอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงที่นำโดยสตาร์ดังระดับโลกเกมเมื่อคืนพวกเขาลงสนามเจอกับคู่แข่งที่เล่นได้เหนียวแน่นและวินัยสูง แต่สุดท้ายด้วยคุณภาพนักเตะระดับโลกที่เหนือกว่าทำให้ปารีสยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ และยังคงนำเป็นจ่าฝูงของลีกแบบสบายใจ อีกเกมที่ถูกพูดถึงคือการพลิกล็อกเมื่อทีมเล็กสามารถโค่นทีมใหญ่ลงได้ทำให้บรรยากาศในลีกเอิงเต็มไปด้วยสีสัน และแสดงให้เห็นว่าทุกทีมสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้เสมอ ที่เยอรมนีบุนเดสลีกาค่ำคืนนี้เป็นของแฟนบอลบาเยิร์นมิวนิกที่ได้เห็นทีมรักกลับมาระเบิดฟอร์มอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผลงานดูจะไม่คงเส้นคงวา เกมเมื่อคืนบาเยิร์นเล่นได้อย่างดุดัน ยิงประตูอย่างต่อเนื่องและปิดเกมไปอย่างสวยงาม ส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ทำผลงานได้ดีเช่นกัน โดยเฉพาะเกมรุกที่ยังคงดุดันและรวดเร็ว สร้างความประทับใจให้แฟนบอลที่ตามไปเชียร์ถึงสนาม ทำให้การแข่งขันในบุนเดสลีกาปีนี้ยังคงเข้มข้นเหมือนทุกฤดูกาล ในเนเธอร์แลนด์เอเรอดีวีซีเกมที่ได้รับความสนใจคือการลงสนามของอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมซึ่งยังคงแสดงให้เห็นถึงพลังของทีมพลังหนุ่ม เกมเมื่อคืนพวกเขาโชว์การเข้าทำที่สวยงามหลายครั้ง และเอาชนะคู่แข่งไปได้แบบขาดลอย ส่วน PSV Eindhoven ก็ไม่พลาดเช่นกันเก็บ 3 แต้มเต็มทำให้ 2 ทีมใหญ่ของลีกยังคงขับเคี่ยวกันอย่างสนุก สุดท้ายคือไทยลีกที่แฟนบอลชาวไทยต่างจับตามองเกมเมื่อคืนมีหลายคู่ที่ดูเดือด โดยเฉพาะคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับเมืองทองยูไนเต็ดที่ถือเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเกมนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศสุดมัน แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันแน่นสนาม จังหวะเข้าทำของทั้งสองทีมสร้างเสียงฮือฮาอยู่หลายครั้ง ก่อนที่บุรีรัมย์จะเฉือนชนะไปได้แบบสุดระทึก อีกคู่ที่น่าสนใจคือการลงสนามขององค์การท่าเรือ FC ที่ยังคงรักษาฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง เก็บชัยชนะและไล่จี้หัวตารางไม่ห่าง ค่ำคืนแห่งฟุตบอลเมื่อคืนจึงกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความทรงจำสำหรับแฟนบอลทั่วโลก แต่ละลีกต่างมีเรื่องราวที่น่าจดจำ ทั้งการลุ้นแชมป์การสร้างเซอร์ไพรส์ของทีมเล็กการโชว์ฟอร์มของนักเตะดาวรุ่ง และการกลับมาท็อปฟอร์มของสตาร์ดัง สิ่งเหล่านี้ทำให้ฟุตบอลยังคงเป็นกีฬาที่คนทั่วโลกหลงใหล และพร้อมที่จะเฝ้ารอทุกค่ำคืนแห่งการแข่งขัน ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเช่นไร ความสุขที่ได้รับจากการได้ชมได้เชียร์และได้แบ่งปันความรู้สึกกับเพื่อนๆแฟนบอลก็คือสิ่งที่ทำให้ฟุตบอลเป็นมากกว่ากีฬา แต่คือวัฒนธรรมและความสุขที่ยิ่งใหญ่